ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมา สัมภาษณ์คนที่ไปดูเรื่อง ผู้เช่า The Tenant นะครับ วันนี้เราก็จะมาถามคุณ มิสเตอร์เหลือนะครับ หรือว่าคุณบิ๊กจากเพจรีวิวเหลือๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องราวของเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เป็น graphic designer ที่ตกอับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง ก็ต้องไปเช่าห้องปริศนา กลางกทม ก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปติดตาม
อ่า
ใน ผู้เช่า The Tenant นะครับหลังดูจบผมถามมิสเตอร์เหลือก่อนนะครับว่าคุณรู้สึกอย่างไงกับหนังเรื่องนี้เพราะว่าผมเห็นแบบกระแส ลบค่อนข้างเยอะผมก็เลยจะถามว่า โดยรวมแล้วอ่ะคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเอาแบบสั้นๆ ก็รู้สึกตามคอมเมนต์ที่เขาว่ากันเลย <laughs> เพราะว่าผมคอมเมนต์ไปใน X ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
ถ้าเอาแบบชมหน่อยก็ หนังมันมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะ มีความอยากจะเล่นแนวแบบ Immaculate อยู่ หนังของซิดนีย์สวีนีย์ที่มันเล่นเกี่ยวกับพวกเรื่องของพระเจ้าเรื่องของลัทธิ
อืม อืม
ต่างๆ อะไรอย่างนี้ จะไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวสปอย
ก็มาที่ข้อดีกันก่อนแล้วกันครับข้อดีสำหรับมิสเตอร์เหลือมีอะไรบ้างครับในมุมพี่
ก็ในเรื่องของคอนเซปต์เรื่องอย่างที่บอกไปคอนเซปต์เรื่องดูทะเยอทะยานดูน่าสนใจดี ภาพอันนี้จริงๆก็มีเพจหลายๆเพจพูดถึงเหมือนกัน ซึ่งเราก็เห็นด้วยว่ามุมภาพอ่ะมันดูครีเอทีฟอย่างมันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นฉาก แหวกท้องแล้วเอากล้องไปถ่ายไว้ข้างใต้เหมือนแบบเห็นมุมคล้ายๆเควินตินทารันติโนอ่ะแบบ
อืม
เขาเรียก trunk shot อ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็จะมี movement กล้องอะไรที่มันดู
ครับ
มีความพยายามที่จะทำให้ดูน่าสนใจแล้วมันก็ดูออกว่า production มันมีบาดแผลอะไรบ้างแต่ว่าก็ถือว่ามีความพยายามครับ
มาที่ข้อเสียกันบ้างครับน่าจะมีเยอะ เชิญเลยครับ
ก็เสียเอาอย่างแรกก่อนเลยคือสิ่งที่หนังเรื่องนี้มันไม่น่าจะผิดพลาดก็คือ เอาเรื่องง่ายๆเลยคือเรื่องการซิงค์เสียงให้ตรงปากนักแสดง หนังมีปัญหาหลายฉากเลยแล้วก็การตัดต่อก็ดู แบบว่ารีบเกินไปบางช่วงยืดเกินไปบางช่วงดูยังแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ อีกส่วนหนึ่งที่มันทำให้ เรื่องนี้มันกลายเป็นหนังที่แย่มากในความคิดผมก็คือว่า จริงๆถ้าตอนจบน่ะมันสามารถทำให้เคลียร์และเข้าใจได้ และจบลงได้สวยๆเนี่ยอย่างน้อยคะแนนผมน่าจะให้ 3-4 คะแนน แต่ว่าตอนนี้ผมกดไปใน Letterboxd 2 คะแนน 2 เต็ม 10 ถือว่าน้อยมากปกติผมไม่เคย ด่าหนังไทยหรือแบบว่าพยายามจะกดคะแนนหนังไทยมากขนาดนี้มาก่อน
อืม
แต่ว่า คือตอนจบมันน่ะก็ยังไม่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นได้
อืม
แล้วแถมยังทำให้คนงงกว่าเดิม
อืม
ด้วย end credit ของมัน2ตัวติดกัน เรียกว่าเป็น mid credit แล้วกันเดี๋ยวโดนว่าอีกเป็น mid credit
โอ้
ก็คือ
Marvel Style <chuckles>
มันจะขึ้ นชื่อนักขึ้นชื่อผู้กำกับก่อนคล้ายๆคล้ายๆเรื่องโปรแกรมหน้านะขึ้นชื่อผู้กำกับก่อนแล้วก็มีตัวหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นชื่อโปรดิวเซอร์กี่คนไม่รู้อ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง2ตัวติดกัน
ครับ พอเห็นภาพแล้ว
ซึ่ง
อืม
มันไม่ค่อยมีผลกับเรื่องมากเท่าไหร่แถมยังทำให้เรื่องงงกว่าเดิม
อ่า
สรุปแล้วมันยังไงเรื่องไอ้ที่ตอนจบมันเป็นอย่างเงี้ยสรุปแล้วทำไมมันกลายเป็นแบบนี้อะไรซึ่งหนังมันก็ไม่ได้คำตอบแต่มันพยายามที่จะเหมือนปูภาคต่อ
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้ดูภาคต่ออยู่แล้วอะก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ ตรงเนี้ยทำไปทำไมเหมือนกันมันยิ่งทำให้หนังแย่กว่าเดิมแล้วก็รวมถึงที่โปรโมท นักแสดงคนหนึ่งที่เป็นน่าจะ Miss Universe
ใช่ใช่ Universe ครับ
แอนโทเนีย ก็คือถือว่าเอาชื่อเขามาโปรโมทแหละแต่ว่าโผล่มาจริงๆอ่ะโผล่มาฉากเดียว อาจจะไม่ spoil ก็ได้ว่าโผล่มาตอนไหน นะแต่ว่า
อืม
ในมุมนึงอ่ะก็คงดีอ่ะเขาที่เขาไม่ได้มาแปดเปื้อนกับ ตรงนี้เยอะ ส่วนตัวละครตัวอื่นอย่างตัวพระเอกที่เล่นโดยน่าจะชื่อว่าปีโป้ณัชพันธ์
อืม
ผมจำไม่ได้ว่าในฮอร์โมนเล่นเป็นใคร แต่ว่าในเรื่องนี้ก็เล่นมาได้ ตามบทก็ดูสมบทบาทอยู่ แล้วก็ที่รู้จักกันส่วนมากน่าจะเป็นแม่อัมพาภูสิทธิ์
ครับ
ที่จะได้เห็นในละครช่อง3อย่างเงี้ยบ่อยๆซึ่งพอมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นดารารุ่นใหญ่ที่น่าเคารพนับถือแล้วกันแต่ว่าพอมาเล่นกับไดอะล็อกต่างๆในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้มันตลกอ่ะมันดูมีความเป็นละคร over acting ไปบ้างแล้วก็ไดอะล็อกตลกๆรวมถึง ในช่วงท้ายเนี่ยอย่างที่ผมได้พิมพ์ไปใน X เนี่ยก็คือว่าการตัดสินใจ การกระทำของตัวละครต่างๆเนี่ยมันแบบไปในเวที่แบบว่า ตลกอ่ะตลกแบบว่าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันดูแบบตัวละครตัดสินใจแบบโง่ๆหรือการกระทำที่แบบว่า แบบไม่น่ามีคนอื่นเขาทำกัน อ่ะจริงๆขอ spoil จุดหนึ่งแล้วกันที่ what the fuck มากแต่ว่ามันไม่ได้มี
ได้ได้ครับได้ได้
ส่วน มันได้มีส่วนแบบไปถึงตอนจบนะ เอาเป็นว่าในคอนฟ lict แรกที่พระเอกมัน แบบว่าจะไปช่วย คนคนหนึ่งหรือเข้าไปในห้องหนึ่งแล้วกันคืออย่างนี้คือพระเอกมันได้ยินเสียงเด็กร้องเว้ย แล้วมันก็บอกว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
<laughs>
แล้วผมก็บอก the fuck เลยคือแบบในความจริงอ่ะ มีเสียงเด็กร้องอ่ะ คุณจะทำแบบนั้นไหม <laughs> มีอะไรให้ช่วยไหม แล้วก็เดินเข้าไปในห้องเขาเฉยๆเลยอย่างนั้นอ่ะอันนี้คือ ความวิบัติส่วนหนึ่งของเรื่องนี้แล้วกันแล้วมันมีมากกว่านี้อีกเยอะในเรื่องของตรรกะแล้วก็การตัดสินใจของตัวละครถ้าสมมุติว่าใครอยากไปดูอยากจะได้ความบันเทิงแบบในมุมนี้แบบ ความฮาที่ไม่ตั้งใจเนี่ยก็ลองไปดูได้แต่ในมุมนึงก็ให้กำลังใจเขานะเพราะว่าเขาก็มาทำหนังเป็นผู้กำกับที่ทำหนังเรื่องแรกถูกไหมมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง
อืม
ก็ขอให้กำลังใจต่อไปแล้วกันครับ
ถ้าสมมติผมถามนะ18บวกคุ้มไหมครับ
ไม่คุ้มครับ ขอเปรียบเทียบกับแค่งานหนังสยองขวัญต้นปีอย่างหม่อม หม่อมยังแหวะกว่าเยอะแล้วก็ยังมีกอกว่านี้เยอะ อันนี้คือ โดนแบบโดนเฉาะที่ตัดภาพดำหรือหลบมุมกล้อง ไม่ให้เห็นหรือฉากที่มีอะไรกันอะไรเงี้ยก็หลบมุมกล้องเอาเป็นว่าผมว่ามันใช้ไม่คุ้มอ่ะไม่ได้น18ขนาดนั้น มันค่อนข้างที่จะ
อืม
play safe ในตัวระดับหนึ่งเลย
ผมรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจที่ดีนะจากที่ดูตัวอย่างนะผมรู้สึกว่าเขาก็ตั้งใจนะ
อืม
ที่จะทำหนังที่แบบเฮ้ยมันดูมีความแบบสดใหม่บ้างอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สดใหม่ขนาดนั้นนะรู้สึกว่าเขาพยายามสดใหม่ในไอเดียที่ในตัวอย่างถ้าสมมติใครดูตัวอย่างเต็มมาแล้วนะครับก็เราจะได้เห็นแบบเฮ้ยมันมีลัทธิอะไรงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เออมันพยายามแบบสดใหม่ พยายาม ก้าวออกจาก safe zone แต่ว่า อย่างที่คุณเหลือได้บอกไปนะครับว่า ตัวหนังมันค่อนข้างแบบเหมือนรีบทำหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมติผม จำไม่ผิดนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวหนังอ่ะมันเพิ่งมีแบบงานบวงสรวงไปประมาณแบบปลายปีที่แล้วเองนะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิด
ประมาณเดือนธันวาใช่ใช่
เออแล้วประเด็นคือเดี๋ยวนี้อะ จะทำหนังอะ ผมขอตั้งคำถามไว้กับคนดูด้วยนะ คือจะทำหนังอะครับคุณทำ5 เดือนเสร็จเหรอ ไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าผมมองว่า หนังที่ดีอะควรต้อง ใช้เวลากับมันในการทำไม่ใช่ไปโอ้โฮต้องรีบ เราต้องรีบเอาออกมาเราต้องรีบปล่อยออกมาแล้ว
โดยปกติทั่วไปจริงๆต้องเสริมนิดนึงว่าหนังไทยปกติโดยทั่วไปทำกันประมาณ
ครับ
3-6 เดือนอยู่แล้วยกเว้นหนังฟอร์มยักษ์ที่มีทุนจริงๆ
อา
หรืออย่างค่าย GDH อย่างเงี้ยก็จะมีเวลาพัฒนาบทเป็นปีแต่ส่วนมากถ่ายทำอ่ะประ มาณ 3-6 เดือน แม้กระทั่ง GDH ด้วยก็ตาม
ใช่ใช่
ไม่ค่อย
มันเป็นแป๊บเดียว
เห็นหนังไทยที่ใช้เวลาถ่ายแบบเป็นปีไหมไม่มีแล้ว เพราะว่า แบบว่าค่าคิวต่อคิวอ่ะมันแพงมาก
ครับ
แล้วงบการสร้างหนังเรามันไม่ถึง
ควรไปดูไหมหรือว่าแบบ รอ home cinema รอ homey cinema ดี
ถ้าพูดแบบจริงใจกับคนดูอ่ะ ก็จะไม่แนะนำให้ไปดูแล้วกัน เพราะว่ามันก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาถูกไหมเราก็ควรจะได้รับ ประสบการณ์ที่ดีกว่านี้
อืม
แต่ว่าถ้าพูดแบบให้กำลังใจก็อ่ะโอเค ไปอุดหนุนหนังไทยกันก็ได้ครับ ก็มีหนังไทยที่แปลกใหม่เรื่องนึงมา แต่มันอาจจะยังไม่ดีมาก ก็เป็นการให้กำลังใจผู้สร้างเขาทำต่อไป
ครับ
ให้มันดีขึ้นดีขึ้นเผื่อวันหนึ่งมันจะทัดเทียมแบบของเกาหลีได้ครับ เพราะว่ามันมีคนไปเปรียบเทียบหนังเรื่องนี้กับซีรีส์เรื่องหนึ่งของเกาหลีชื่อ Strangers from Hell มันมีความคล้ายๆกันอยู่
อ่าเคยได้ยินเคยได้ยิน
เออ ใช่ใช่
ถือว่าเราก็ให้กำลังใจนะครับ แต่ว่าเราก็ บ่นหนังเขาซะเยอะเลย
นี่พยายามพูดกลางๆที่สุดแล้วนะ
ครับ โอเค ก็เชิญฝากช่องทางได้เลยครับ
ได้ครับ ก็ฝากช่องทางเหมือนเดิมครับรีวิวเหลือๆทาง Facebook ทาง YouTube ทาง X แล้วก็ TikTok ครับ
The Tenant หรือว่าผู้เช่าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ